พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญถือเป็นพิธีที่มีความสำคัญมาตั้งแต่อดีตโบราณกาลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวนา
วันพืชมงคลหมายถึงวันพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งเป็นพระราชพิธีเก่าแก่มาแต่โบราณเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติและเป็นสิริมงคลกับพืชพันธุ์ธัญญาหารรวมทั้งเตือนให้เกษตรกรเริ่มเพาะปลูกข้าวและพืชไร่อันเป็นธัญญาหารหลักในการดำรงชีวิตของคนไทย โดยพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญจะกระทำที่ท้องสนามหลวงประกอบด้วย2พระราชพิธีคือพระราชพิธีพืชมงคลและพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ สำหรับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญหรือเรียกสั้นๆว่าพิธีแรกนาเป็นพระราชพิธีที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีครั้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ของกรุงรัตนโกสินทร์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดมีพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆทุกพิธีดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มมีขึ้นแต่บัดนั้นมาโดยจัดรวมกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญและมีชื่อเรียกรวมกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ในวันประกอบพิธีนั้นต้องเลือกวันที่ดีที่สุดของแต่ละปีแต่ต้องอยู่ในระหว่างเดือน 6 เพราะเดือนนี้เริ่มจะเข้าสู่ฤดูฝน เมื่อโหรหลวงคำนวณได้วันอุดมมงคลพระฤกษ์ที่จะประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญแล้วสำนักพระราชวังจะได้ลงไว้ในปฏิทินหลวง พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปัจจุบันนี้ได้ดำเนินตามแบบอย่างโบราณราชประเพณีเว้นแต่บางอย่างได้มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะแก่กาลสมัยเช่นพิธีของพราหมณ์ได้ตัดทอนให้เหลือน้อยลงส่วนตำแหน่งพระยาแรกนาให้เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำหรับเทพีนั้นคัดเลือกจากข้าราชการสตรีโสดในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำหรับการประกอบพิธีนั้นพระยาแรกนาก็จะทำการเลือกผ้า3ผืนที่มีความยาวต่างขนาดกัน ถ้าพระยาแรกนาเลือกผืนที่ยาวที่สุดก็ทายว่าปีนี้ปริมาณฝนจะมีน้อย ถ้าเลือกผืนที่สั้นที่สุดทายว่าปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะมากและถ้าเลือกผืนที่มีความยาวปานกลางทายว่าปีนี้ปริมาณน้ำฝนพอประมาณ หลังจากสวมเสื้อผ้าเรียกว่าผ้านุ่งเรียบร้อยแล้วพระยาแรกนาก็จะไถลงไปบนพื้นที่ท้องสนามหลวงโดยพระนั่งคันสีแดงและสีทองซึ่งลากโดยพระโคผู้สีขาวตามขบวนด้วยเทพีทั้งสี่ผู้ซึ่งหาบกระเช้าทองและกระเช้าเงินที่บรรจุด้วยเมล็ดข้าวเปลือกโดยมีคณะพราหมณ์เดินคู่ไปกับขบวนพร้อมทั้งสวดและเป่าสังไปพร้อมกันเพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อเสร็จจากการไถแล้ว พระโคก็จะได้รับการป้อนพระกยาหารและเครื่องดื่ม7ชนิด คือเมล็ดข้าว ถั่ว ข้าวโพด หญ้า เมล็ดงา น้ำ และเหล้า โดยพระกริยาหารแต่ละชนิดที่พระโคเสวยจะบ่งบอกถึงความหมายต่างๆ หากพระโคกินข้าวหรือข้าวโพด พยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดี หากพระโคกินถั่วหรืองา พยากรณ์ว่าพลาหารภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี หากพระโคกินหญ้าหรือน้ำ พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร พร้อมด้วยธัญญาหารพลาหารภักษาหาร มังสาหารจะสมบูรณ์ดี และหากพระโคกินเหล้าก็พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกยิ่งขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง เมื่อเสร็จพิธีประชาชนจะพากันเก็บเมล็ดข้าวที่หว่านโดยพระยาแรกนา เพราะว่าเมล็ดข้าวเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ และความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่มีไว้ในครอบครอง ชาวนาก็จะใช้เมล็ดข้าวนี้ผสมกับเมล็ดข้าวของตน นำไปหว่านดำเพาะปลูก เพื่อให้พืชผลอุดมสมบูรณ์ไปตลอดปี